ยา <laughs> บ้านเจ้าเอิ้นว่าพริกหยังบ้านข้อยมันพริกเครือเด้อพริกเครือพริกขาวนั่นแหละ บ่ได้ใส่พริกหลายเด้อเพราะว่า แม่ย่าบ่มักกินเผ็ด บ่ต้องตำแหลกแรง พอบุบๆ มาใส่หม้อกัน อันนี้นะ น้ำยานาง วันนี้เราจะใส่ใบหอมนำ จะได้อรรถรสในการ อันนี้ก็จะเป็นผักอีตู่ลาวนะคะ แล้วก็ ผักหวาน ซื้อผักหวานมาใส่นำ ผักอีตู่ลาวหอมๆ เพิ่มผักเข้าไปจะได้แบบ นัวๆนะ ก็จะเป็นวัตถุดิบของเรานะ คือบ่ค่อยชัดเลย เออเนี่ย ชัดเปรี้ยเลย เขตกดถ่ายบ่ได้บ่ผ่านเลยที่ ผักหวานผักอีตู่นะคะ แล้วก็จะมีเห็ดเผาะ ได้ถ้วยหนึ่งส่ำนี้ก็สิประมาณ200 บาท แต่ว่าอันนี้เราหาเองเนาะ แล้วก็จะมีหน่อไม้ เดี๋ยวเราสิรอให้น้ำเดือดแล้วเราสิใส่เห็ดลงไปนะก็ตามด้วยหน่อไม้เนาะ สักพักแล้วเนี่ยเราก็สิใส่ ผักเราลงไป ผักหวาน เห็นบ่ แกงลาวๆ ประมาณนี้แหละแต่เป็นคนไทยภาคกลางหรือว่าภาค อัน นี้เราก็จะส่วนใหญ่ก็จะแกงอัน ใส่หน่อไม้แกงกะทินะ ใส่หน่อไม้ใส่ไก่ใส่เห็ดเผาะจั่งซี้ แกงเผ็ดแกงคั่ว อันนี้ ลาวเรามักแกงยะนางนะคะ เฮ้ยคนเดียวจะกินบ่จะวะ เดี๋ยวใส่ลูกโดดเพิ่มเข้าไปด้วย ให้มันเดือดก่อนเนาะปิดฝาไว้ก่อน